เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องโดยนะครับผม TBK นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ฮะทุกคนผมมี combo บ้านๆมาภูมิใจนำเสนอนะครับผมก็เป็น combo ที่มันได้จากความฟลุกนะครับผมจากความทะเล้นในการที่เราเริ่มอยากจะลองดูว่ามันเป็นจังไงนะครับผมปรากฏว่าใช้งานได้ดีเฉยเลยนะครับผมก็วันนี้เราจะมาใช้ combo ที่สุดยอดนะครับผมกล้วยทอด2ถุงให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะผมทำไมผมถึงว่ามันเก่งนักเก่งหนานะผมอันดับแรกผมหาบ้านเข้าก่อนทุกคนคือบ้านเข้าเนี่ยต้องแบบ <laughs> คือต้องเลือกบ้านด้วยนะคือทีมนั้นต้องไม่มีตัวฮิวนะครับผมก็คือเป็นตัวที่สามารถลงได้แบบง่ายๆนะครับคือง่ายๆครับ monster damage เขาเยอะนั่นเองนะครับผม กูเข้าบ้านไหนได้บ้างวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวดูบ้านก่อนนะครับทุกคนผมสามารถเลือกบ้านไหนได้บ้างฮะบ้านล่างเนี่ยผมน่าจะใช้ได้อยู่นะครับผมอ่ะ ก็น่าจะพอไหวอยู่นะครับผมส่วนบ้านบนก็ ทีมไหนแล้วนี่ส่วนบ้านบนผมใช้เป็นทีมปิดในตัดผมได้ไหม บ้านบนนี่น่าจะไวเดอะแฟตอยู่นะผมรู้สึกนะครับผมก็ ใช้ทีมไหนดีนี่ใช้ทีมนี้ดีกว่าโอเค นะครับผมบ้านบนเนี่ยเป็นทีมที่ทุกคนสามารถหากันได้ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับก็คือคอนแฟงนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงไอ้บ้านนี้นะครับผมก็คืออีกบ้านล่างนะครับผมอีกบ้านล่างนี้ที่ผมจะพูดถึงนั่นเองใจเย็นเพื่อนใจเย็นๆค่อยๆตีค่อยๆตีออราเคิล มาคำคือซิฟิกแท้ป๊าบเรียบร้อยครับปึ๊บ ทุบ อีฟีแบบปังให้โอเค ก็ค้อนชก1 2โอเคใช้ได้อยู่นะครับปึ้งตีแล้วก็ โยนฟึบ take away <laughs> take away ชื่อเรียกมึงอะไรว่าวัน <laughs> คือผมเป็นคนที่เรียกชื่อ skill หรือ monster ได้แบบ ปั่นป่วนมากนะเพราะว่าผมอยากจะเรียกแบบไหน <laughs> ผมก็เรียกจริงนะคือมันเป็นความสุขทางใจที่แบบเฮ้ย มันน่าจะเรียกแบบนี้มันฮาดีนะผมชอบนะครับผม มาคำ ตีให้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าบ้านล่างจะชนะหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเจอแต่ละทีมแล้วแบบเจ็บปวดรวดร้าวปับก็โอเค นี่ครับผมก็นะครับผมวิธีการจะว่าไงดีวะ การเล่น combo เนี้ยคืออันดับแรกต้องให้แวมไฟออกก่อนนะครับแล้วก็ให้ เขาเรียกว่าไงวะนินจาไฟตามเพื่อที่จะ stun นะครับแล้วก็ให้โนปิดฉากอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอตีก่อนนะครับปั๊บแล้วก็ stun ไปตึ๊บตึ๊บนี่ครับแล้วก็ให้อินุลากเพื่อนไปตีจริงๆมันเป็น combo บ้านๆนะครับผมแล้วก็ให้แวมไฟเล่นอีกรอบนึงนะครับผมแล้วก็ให้ตัวนี้ตีปักมันจะเก็บแล้วศพหนึ่ง <laughs> อันนี้โดยเฉลี่ยคือเราจะเก็บได้แล้ว1ศพนะครับผมปึ๊บปึ๊บ แวมเร่งตึ๊กตึ๊กนะครับโบโวก็ปล่อยมันไปครับผมนี่ตีเร่งเราจะแต่ว่าเงื่อนไขของทีมนี้คือ monster แทบทุกตัวต้องใส่เป็น EX นะครับผมจริงๆนะคือต้องทุกตัวเลยยกเว้นแต่นินจาไฟนะครับที่ไม่ต้องใส่ อินุเพื่อน ตื่นบ้างก็ได้โอ้โหนอนนอนซะนะครับผมคืออินุเนี่ย speed ต้องไวประมาณหนึ่งนะครับคือช้าไม่ได้เลยนะครับผมถ้าช้าเนี่ยคือแย่แล้วแน่นอนนะครับผม คืออินุเนี่ย speed ต้องอยู่ที่ประมาณ 40-50 บวกบวกเลยนะครับผมถ้าใครทำได้90 ขึ้นจะดีมากทีมนี้จะค่อนข้างครบ combo มากขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ทำแบบเวอร์วังขนาดนั้นการใช้งานของมันก็เลยอาจจะมีข้อด้อยไปบ้างนะครับผม ฟึบ stun ไปก่อนนะครับกลัว ฟึบฟึบไม่ติดใจเย็นๆอินุตายเรียบร้อยครับผมแต่ว่ามันเป็น combo ที่ผมชอบมากนะจริงๆเป็น combo ที่แบบรักมากเลยจริงๆนะครับผม แต่ว่าการใช้งานของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ายากนิดนึงนะครับคือต้องเลือกบ้านเข้าที่แบบอันดับแรกคืออย่าเป็น damage จ๋าอันดับที่2คือห้ามมีตัว heal เยอะนะครับผม damage จ๋าก็ไม่ได้นะถ้าเป็น damage speed นี่คือเรียบร้อยครับนอนนิ่งๆไปครับผมโอเคก็มาดูที่ rune กันบ้างนะครับผม rune ตัวแรกนะครับเป็นน้องแวมนะครับผมใส่เป็นในเรื่อง EX โต้กลับนะครับเป็นในเรื่องของ speed 160นะครับผมแล้วก็นินจาไฟครับผมใส่เป็นในเรื่องของเนมิซิสดูดเลือดนะครับ speed 124นะครับผม แล้วก็เป็นอินุกามิไฟนะครับผม speed อยู่ที่ 56 ใส่เป็น EX ดาบนั่นเองนะครับผมส่วน Artifact จริงๆ ถ้าเป็นไปได้นะเป็น Artifact ATK หมดก็จะดีเหมือนกันจะช่วยเร่งให้จบได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้แหละมาพูดถึงทีมบุกเฉยๆนี่แหละว่ามันเป็นจังไดนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเอาไปลองใช้ก็ไปใช้ดูนะเป็น monster บ้านๆที่หาได้ทั่วไปนะครับแล้วก็ rune ทำไม่ได้ยากขนาดนั้นแวมจริงๆเนี่ยถ้าเป็นผมนะผมแนะนำเป็น speed 120 ก็ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปนะเพราะว่า lead เราเนี่ยเป็น lead นินจาไฟ speed ด้วยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกัน see you next time นะจ๊ะ bye bye.